สวัสดีครับผม ก็มาพบกับเกม Douluodalu เช่นเคยนะฮะ เราก็จะอยู่ในกิจกรรมหอโออาร์นะครับผมก็จะเป็นสอง item ที่ผมแนะนำให้ คนที่ยังไม่มีเนี่ยซื้อทุกคนนะฮะ นะ ก็เราจะมาดูกันก่อนครับผมเรื่องแพ็คนะครับผมมันก็จะมีอ่าเพชรหนึ่งต่อหนึ่งครับผมกับป้ายหยกสันไหวนะฮะก็จะจำกัดแค่ หนึ่งพัน ชิ้นนะครับผมก็สามารถแลกไปได้เลยครับผม เราจะสามารถเลือกซื้อไอตัว กระถางลมพิสุทธิ์กับน้ำเต้ามรกตได้ครับผมก็สามารถเลือกซื้ออันใดหนึ่งได้ก่อนนะครับผมหากคุณมีเพชรเยอะคุณก็จัดแบบนี้ไปเพิ่มนะฮะ นะฮะผมก็ประมาณนี้อ่ะก็เดี๋ยวมาแนะนำทีละอันครับผม บอกเลยว่าบางอันเนี่ยมันอาจจะยากเข้าใจยากนะครับผมเพราะงั้นอ่าอาจจะอธิบายแล้วมันก็ยังไม่เข้าใจนะก็ ต้องลองทำความเข้าใจเพิ่มเติมเองด้วยนะครับผม มาดูที่กระถางลมพิสุทธิ์ก่อนนะ อ่ะครับผมกระถางลมพิสุทธิ์เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่ระดับนะครับผม ก็คือหนึ่งม่วงหนึ่งทองแล้วก็สองแดงสามแดงนะฮะนะ มาดูกันครับผม ในแต่ละช่วงเนี่ย อ่าเราก็จะเห็นครับผมว่ามันจะให้ stamina เราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผมในแต่ละวันนะฮะก็คือตีห้ามันเนี่ยกระถางเนี่ยมันจะแจก stamina เราทันทีเลยหกสิบครับผม ในขั้นแรกที่เราซื้อมานะฮะหากอัพถึงหนึ่งเหลืองเนี่ยก็จะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบครับผมแล้วก็อ่าเราเรียนฝึกฝนเนี่ยยี่สิบเอ็ดครั้งแรกของสัปดาห์เนี่ยจะได้ อี พี เพิ่มอีกหนึ่งเท่านะฮะ ระดับสองแดงครับผมได้ stamina เพิ่มอีกหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมแล้วก็โรงเรียนฝึกฝนห้าสิบสี่ครั้งแรกในแต่ละสัปดาห์เนี่ยได้ อี พี เพิ่มอีกเท่าหนึ่งนะฮะสามแดงครับผม อ่า พระ stamina ยังได้เท่าเดิมนะฮะก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบแต่โรงเรียนฝึกฝนเนี่ย เจ็ดสิบแปดครั้งแรกของแต่ละสัปดาห์เนี่ยได้ อี พี เพิ่มอีกหนึ่งเท่านะฮะแล้วทีนี้ผมจะมาพูดถึงอ่าเขาเรียกว่านะความสามารถเพิ่มเติมของสองแดงกับสามแดงนะครับผมก็คือในระดับสองแดงเนี่ยจะได้รับกล่อง อ่า อี พี วิญญาจารย์เพิ่มขึ้นสัปดาห์ละสิบกล่องนะฮะแล้วก็สามแดงเนี่ยก็คือจะเพิ่ม อี พี ที่ได้จากกล่อง อี พี วิญญาจารย์เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็คือมันก็ซิงกันนะครับผม นะฮะซึ่งคนทั่วไปก็ทำได้ประมาณสักหนึ่งเหลืองก็คือสุดยอดนะผมว่ามันก็เปลืองละแค่นั้นก็เปลืองมากแล้วผม อ่ะจบกันที่อันนั้นไปฮะ มาดูน้ำเต้ามรกตนะครับผมน้ำเต้ามรกตเนี่ยผมต้องขออภัยคนไว้ก่อนนะว่ามันอธิบายยากมันยาวเป็นหางว่าวนะครับผมเพราะงั้นคนยิ่งเล่นยิ่งเล่นไม่เป็นยิ่งเข้าใจยากนะฮะบอกไว้ก่อน แต่จะพยายามทำให้มันอ่ะเข้าใจง่ายนะฮะก็เดี๋ยวผมจะอธิบายควบเลยนะครับผมนะฮะระดับหนึ่งระดับหนึ่งม่วงกับหนึ่งทองเนี่ยมันจะเหมือนกันมากครับผมนะฮะ ทั้งนั้นเราจะมาให้ดูหลักๆก็คือระดับหนึ่งม่วงเนี่ยมันเพิ่ม speed มา หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นะผมจากการอัพแต้มนะฮะระดับหนึ่งทองเนี่ยเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยแปดนะครับผมทีนี้อ่าสองอันนี้จะเหมือนกันตรงที่ว่ามันจะให้เราเนี่ยสามารถกวาดล้าง อ่า เส้นทาง Douluo ครับผมในระดับพื้นฐานกับระดับยากเย็นเนี่ย แปดครั้งแรกของทุกวันเนี่ยครับผม ได้คูณสองนะครับผมนะได้คูณสองนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาอธิบายนิดนึงสำหรับตรงจุดนี้นะฮะ อ่ะเรามาดูกันว่าผมว่ามันคืออะไรนะ ทีนี้มาให้ดูนะก็คือเราสามารถกดดูที่ตรงวัสดุนี้ได้นะครับผมเห็นไหมคุณจะเห็นเส้นทาง Douluo ธรรมดากับเส้นทาง Douluo ที่มันขึ้นตรงเรียกว่ายากเย็นครับผมเพราะฉะนั้น ผมสามารถกดกวาดล้างไอ้นี่แปดครั้งแรกต่อวันเนี่ยเฉพาะเส้นทาง Douluo ธรรมดานะได้คูณสองครับผมนะฮะแปดครั้งแรกจะได้คูณสองครับผมแล้วก็ถ้าเกิดกดยากเย็นก็จะได้คูณสองอีกเช่นกันนะฮะ อ่าแล้วก็จะหมดสิทธิ์นั้นไปนะฮะในแต่ละวันนะหวังว่าจะไม่งงนะครับผม มาต่อกันที่ระดับที่เพิ่มขึ้นนะฮะระดับนี้ก็จะยากขึ้นนะครับผม นะ มาระดับหนึ่งแดงครับผมก็ได้ทุกอย่างเหมือนกันกับระดับที่ผ่านมานะครับผมแค่เพิ่ม speed เพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสิบสองนะฮะแล้วก็เพิ่มเติมที่ความสามารถพิเศษของมันตรงนี้ผมย้ำดีๆนะว่าฟังดีๆนะครับผมผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับผมเท่าที่ผมจะทำได้นะฮะ มันจะให้เราเลือกอาชีพหนึ่งอาชีพครับผมพูดง่ายๆคือเลือกสายนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นค้อนปีกควบคุมหรือ support นะครับผมหนึ่งสายเพื่อให้สามารถรับ วัสดุจากเส้นทาง Douluo คูณสองได้นั่นเองนะครับผมอ่ะ อันนี้ก็หมายถึงอะไรครับผมสมมติสมมตินะฮะเราจะมาดูอ่าถั่วป้ายหวินกับทางด้านมาน้ำนะครับผมซึ่งเป็นสาย support ด้วยกันทั้งคู่นะฮะ เดี๋ยวผมกดผิดนะครับผม อ่ะทำไมถอยมาเยอะจัง อ่ะมาดูครับผมอ่ะถั่วป้ายหวินกับมาน้ำเนี่ยเป็นสาย support ทั้งคู่นะฮะผมเลือก support มานะมันมีสี่สายใช่ไหมมันมีค้อนปีกควบคุม support ผมเลือก support มาครับผมถั่วป้ายหวินผมเนี่ยมันคือ ระดับวิญญาณมันคือราชาวิญญาณบวกสองนะฮะแต่มาน้ำผมมันคือราชาวิญญาณธรรมดาครับผมเพราะฉะนั้นถ้าหากผมเลือกสาย support มาเนี่ยไอตัวที่ระดับต่ำกว่าอย่างราชาวิญญาณไม่ได้บวกอะไรเลยของอย่างมาน้ำเนี่ยมันจะสามารถกวาดล้างได้คูณสองครับผมนะฮะฟังไม่ผิดนะผมจะกวาดล้างได้คูณสองซึ่งตัวเกมมันไม่ได้บอกครับผมว่าอ่ามันจำกัดเท่าไหร่งั้นแสดงว่ามันไม่มีจำกัดครับผมกวาดล้างได้เลยครับผมมันจะทำให้ตัวละครที่ตามตูดกันเนี่ยมันมาทันกันนะฮะในระดับวิญญาณเนาะหวังว่าจะไม่งงในส่วนนี้นะครับผม อ่ะมาดูกันต่อในระดับสองแดงถึงสามแดงนะครับผมอ่าสองแดงเนี่ยคือได้ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับผมนะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะได้ทุกอย่างเหมือนกันหมดจากหนึ่งแดงนะฮะแล้วก็เพิ่ม speed มาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับทางด้านการรับแต้มเนาะแล้วก็ที่สามแดงเนี่ยมีเพิ่มขึ้นตรงนี้ครับผม หลักๆเลยเราจะมาดูที่ speed คือหนึ่งร้อยสามสิบนะฮะค่อนข้างทวีคูณนะครับผมแล้วก็ที่หลักที่สุดเลยคือก็คือการกวาดล้างเส้นทาง Douluo ระดับพื้นฐานและยากเย็นเนี่ย อ่ามันจะรับคูณสี่นะครับผมฟังไม่ผิดนะฮะจากคูณสองเป็นคูณสี่นะผมในระดับสามแดงนะก็ง่ายคือถ้าเกิดคุณกดกวาดล้างไปอ่าแบบ หนึ่งครั้งเนี่ยคุณจะได้เท่ากับสี่นะครับผมถ้าคุณกดแบบที่มันมีแบบมีแบบสี่แบบแปดเนี่ยคุณก็คูณคูณเข้าไปเลยครับผมเพราะว่ามันได้แค่แปดครั้งแรกนะฮะสมมติเอาแบบเต็มๆเนาะ อ่าเรากดแปดครั้งไปเนี่ยมันได้เป็นแปด แปดสี่เป็นเท่าไหร่นะแปดแปด แปด แปด สิบหกเป็นสามสิบสองชิ้นต่อวันเลยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเยอะนะฮะมันทำให้เราตาม อ่าตามวิญญาจารย์ทันหมดนะครับผมนะฮะแบบว่าตัวอย่างยกตัวอย่างอย่างโถไปหวินกับไอตัวม้าน้ำเนาะ อ่าถ้ากวาดล้างไปเนี่ยอย่างตรงนี้ใช่ไหมฮะมันจะมี มันจะมีกดแบบแปดใช่ไหมพอกดปั๊บเนี่ยคุณได้มาสามสิบสองชิ้นทันทีเลยครับผมเพราะงั้นไอ้หกสิบอันเนี่ยที่ผู้เล่นทั่วไปก็ต้องนั่งรอโอ้ยเมื่อไหร่จะถึงเนาะเมื่อไหร่จะถึงเนาะอะไรเงี้ยคุณกดปุ้งเดียวครับผม สองวันคุณจบเลยสำหรับหลอดนี้ครับผมสี่วันคุณเสร็จสองหลอดเลยในระหว่างที่คนอื่นใช้เวลามากกว่าคุณ อ่าถึงสี่เท่านะครับผมสี่เท่า หรืออาจจะสองถึงสามเท่าครับผมแล้วแต่คนนะฮะอ่ะมันจบกันที่หอ โอ อาร์ นะครับผม แล้วทีนี้เราจะมาดูอ่ะ Item มอครับผมก็คือ หอแก้วสมบัตินะฮะหอแก้วสมบัตินี่ก็คือ อ่าทางด้านหอแก้วสมบัติเนี่ยมันก็จะมี ของมากมายครับผมไม่จะเป็นตัวละครสมเด็จอาร์รวมถึง skin ต่างๆนะฮะแล้วก็มีถึงไอตัวกระถางลมพิสุทธิ์เลยนะครับผมแล้วก็มีกระดูกประจำตัวที่ทุกคนตามหานะครับไม่จะเป็นของอ่านี่จะนิ่งหลงๆมั้งเนี่ย แล้วก็นี่ก็เป็นอ่าของน้องนาลีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเสือหลงแน่นอนเลยผมเดาก่อนนะอ๋อไม่ใช่ของไปเสียงโอเคครับผมก็จะมีของราวนี้นะผมให้คุณเลือกซื้อนะฮะแต่ที่ผมแนะนำที่สุดเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดคนมีแต้มถึงก็แนะนำพวกกระดูกอ่าประจำตัวนะครับผมมันจะดีนะฮะแต่ถ้าเกิดคนไปไม่ถึงนะฮะผมแนะนำให้ซื้ออันนี้นะครับผมอ่ะเหล็กกล้านะผมเพื่อไปอัพกระถางนะฮะให้มันเพิ่มความสามารถเพิ่มขึ้นเพิ่มระดับดาวเพิ่มขึ้นนะมันจะช่วย อ่าในการเล่นให้มันง่ายขึ้นนะฮะก็แนะนำอย่ามาซื้อกระถางนี้นะครับผมเอาเพชรซื้อกระถางข้างนอกและเอาแต้มที่มันชื่อว่าอ่ามันชื่อแต้มอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> มันเป็นแต้มเอาเป็นแต้มนี้แล้วกันนะแต้มหินแล้วกันนะครับผมเอามาซื้อไอ้ตัวเหล็กกล้าดีกว่าครับผมซึ่งแต้มหินเนี่ยได้จากการเล่นขึ้นมหาสมุทรนะฮะมันชื่อว่าแก้วอ่าหินแก้วเก้าสีนะครับผมเนี่ยก็คือเราเล่นไปสักประมาณเนี่ย สักสามสิบวันเนี่ยคงจะได้มีอยู่ประมาณหนึ่งอยู่มั้งเพราะว่าไอ้กิจกรรมเมื่อกี้เนี่ยมันสามารถเล่นได้ถึงหกสิบวันเลยนะฮะเพราะงั้นไม่ต้องรีบครับผมค่อยๆเล่นไปนะฮะ แล้วก็ดูว่าเราจะไหวประมาณไหนก็คือเล่นไปจนถึงช่วงวันท้ายๆของกิจกรรมเลยก็ได้ครับผมแล้วค่อยซื้อนะฮะถ้าเกิดใครไม่ชัวร์เนาะ อ่าส่วนมีเติมเงินไหมนี่ผมไม่ทราบนะครับผมแต่ผมกดดูมันก็ไม่มีนะ นะไม่น่ามีนะครับผมนะฮะก็อ่ะ ราวๆนี้ครับผมสำหรับการ แนะนำ Item อ่าสุดจะอธิบายยากนะครับผมทั้งสองอันแล้วก็ระบบหอใหม่ที่เข้ามานะฮะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม